ล่าสุด วาย จี ออกแถลงการณ์นะคะเกี่ยวกับกิจกรรมของน้องๆเบม่อนค่ะ และก็วงอื่นๆ ซึ่งสรุปจากประกาศล่าสุดของป๋าหยางค่ะบอกว่าเดิมทีเนี่ยจะปล่อยอัลบั้มวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ แต่ว่าเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบ ตุลาคม สาเหตุที่เลื่อนก็คือต้นเดือนตุลาคมจะตรงกับเทศกาลชูซอกค่ะ เดิมทีเนี่ยจะมีการใส่เพลง Hot Sauce ไว้ในอัลบั้มนี้ด้วย แต่เปลี่ยนใจให้เป็นซิงเกิลพิเศษช่วงซัมเมอร์แทน แล้วก็ต่อมาบอกว่าอัลบั้มใหม่ที่กำลังจะปล่อยนั้นนะคะ เป็นเพลงใหม่ทั้งหมด สี่ เพลง โดยชื่ออัลบั้มคือชื่อเดียวกันกับเพลง title ก็คือ We Go Up ซึ่ง We Go Up เนี่ยค่ะก็คือเนื้อเพลงมีความหมายที่จริงจังและก็หนักแน่น เป็นแนวฮิปฮอปที่เต็มไปด้วยพลังและเท่นะคะ และก็เพลงนี้จะไม่มีท่าเต้นว่าอย่างนั้นค่ะ แล้วก็จะแตกต่างจาก เอ็ม วี ทั่วไปเหมือนได้ดู เอ็ม วี สอง ตอนก็ว่าได้นะคะ แล้วก็บอกว่าจะมีคลิป Dance Performance ที่คุณภาพสูงยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ตามความเข้าใจก็คือหยางเนี่ยจะเปรียบเทียบว่าคลิปของ Dance Performance จะมีคุณภาพเหมือนได้ดู เอ็ม วี ที่ สอง ประมาณนั้นนะคะ และก็นอกจากนี้นะคะ เพลง Psycho ค่ะ ชื่อเพลงดู Dark แต่ว่าหยางบอกว่าจะเป็นเพลงที่นำเสนอในด้านบวก แล้วก็เพลงนี้เคยพิจารณาให้เป็นเพลง title มาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเพลงที่ สาม นั่นก็คือชื่อเพลงว่า Ooper Duper Love อันนี้ถ้าออกเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเพลงนี้ค่ะหยางก็บอกว่าเป็นเพลงช้า แต่จะต่างจากเพลงช้าก่อนๆของเบม่อนนะคะ ก็คือจะมีความฮิปฮอปผสมอยู่ด้วยเป็นเพลงที่หยางและก็ member นี่ชอบเป็นพิเศษเลย ต่อมาเพลงที่ สี่ Wild จะเป็นเพลงที่อิงจากแนวคันทรีนะคะ แต่จะมองว่าเป็นเพลงแดนซ์ก็ได้ ซึ่งหยางก็บอกว่าภูมิใจมากที่เบม่อนเดบิวต์มาได้ไม่นานแต่ว่าสามารถไปทัวร์ที่อเมริกาได้แล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าอีก สาม ปีข้างหน้า เด็กๆจะกลายเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเล่นแสดงคอนเสิร์ตสเกลระดับ stadium ได้นะคะ แล้วก็บอกว่ามีการบันทึกเพลงที่จะปล่อยในปีหน้า สองพันยี่สิบหก ไปแล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็บอกว่าถ้าอนาคตมีเพลงดีๆในแคมป์แต่งเพลงก็ยังจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีก แล้วก็นอกจากนี้ค่ะจะมี BAEMON HOUSE นะคะได้ถ่ายทำไปแล้ว แล้วก็จะเปิดตัวในเดือนกันยายน ซึ่งอันที่ BAEMON HOUSE เนี่ยนะคะ รายการมันก็มีข้อสงสัยหลายอย่างเลยว่ายังไงก็คือ member ทุกคนจะมาอยู่ร่วมกันในบ้านหลังใหญ่ เริ่มออกอากาศในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าที่เห็นน้องๆเบม่อนณช่วงนี้หรือเปล่านะ ก็รอติดตามข่าวได้ด้วยว่าเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของน้องๆ Baby Monster นำมาฝากค่ะ และล่าสุดกับความเคลื่อนไหวของน้องๆเบม่อนนะคะสำหรับเสร็จภารกิจที่ญี่ปุ่น งาน Summer Sonic ค่ะเบม่อนก็เดินทางกลับมาถึงเกาหลีใต้แล้วนะเด็กๆ อย่างไรก็ขอให้พักผ่อนมากๆนะคะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and